สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้พ่อควานจะพาน้องวันดีมาคลายร้อนกันนะคะ วันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษนะคะวันนี้ร้อนมากเลยค่ะ ดูน้องช้างค่ะ ยืนให้พ่อควาน
มา
ทำความสะอาด ถู นิ่งเลยนะคะ
โอ้ย
สงสัยนางจะร้อนนะคะ หนูวันดีจ้า
ติดน้ำบ่
ช้างเหยียบ
ไปโถอีกโถอีก
อุ้ยดูอาบให้ตัวเอง หนูวันดีจ้าอาบให้ตัวเองเลยลูก อาบให้ตัวเองเลยลูก ไหนคุณพ่อน้องวันดีเป่าน้ำได้ไหมคะ
ไปกำลังฝึกอยู่ครับกำลังเข้าโรงเรียนตักเป่า
อ๋อ
ตักก่อนตักเป่าเลยตัก เป่าเป่า เป่าเป่า
<laughs> กำลังเข้าโรงเรียนอยู่นะคะ
เป่า เป่า
โอ้ย
ตัก
พ่อคุณพ่อควานเพิ่งหัดนะคะ
เป่า เป่า
เฮ้ย ไม่สาวน้อย
ตักเป่าเลยตัก ตักเป่า โบสูงเป่า
เอ้ยอาบน้ำให้ตัวเองนะ
เป่า ตักเป่าอีก
ตักเบา
ตักตักโบสูงเป่า เป่าเป่า
เฮ้ย
เป่า
เริ่มจะเก่งแล้วนะคะน้องวันดี
มามา มาละมามา มามา
เป่าลูกเป่า
ตักเป่าเลยลูก ตัก
อาบน้ำคลายร้อนนะคะ
ตัก
อากาศร้อนมากค่ะวันนี้
เป่าเป่า เป่า โบสูงเป่าเป่า เป่า
<laughs>
เป่า
น้องวันดีเพิ่งจะหัด
มามามา
เข้าโรงเรียนนะคะ
มา เอา
อาบน้ำแล้วไปไหนพ่อควาน
ครับ
อาบน้ำแล้วไปไหนคะ
ออกกำลังกายครับ
อ๋อ อาบน้ำแล้วก็พาหนูวันดีออกกำลังกายนะคะ วันนี้ลงน้ำกี่รอบแล้วพ่อควาน
สามรอบแล้วครับ
วันนี้พ่อควานพาน้องวันดีเล่นน้ำสามรอบที่สามแล้วนะคะ ของวันนี้
มาช่วย
อากาศร้อนมากนะคะ
มา มามา มาเออ เอา
ได้อ่างเก็บน้ำ น้องช้างชอบมากเลยนะคะ แก้ปัญหาเวลาน้ำไม่ไหลนะคะ จะได้เก็บน้ำไว้ให้น้องช้างได้เล่นได้อาบนะคะ
เอาเอา เยอะ
ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากนะคะที่เมตตา
มา เอา
ส่งคะแนน ให้ทำถังน้ำให้น้องช้างได้กินได้ดื่มกันนะคะ ความสุขเล็กๆของน้องช้างนะคะ
มาละมามา
น้องช้างทั้งสามได้ กินได้เล่นได้อาบนะคะ มีความสุขมากเลยนะคะ วันนี้พ่อควานลงน้ำสามรอบแล้วนะคะ คลายร้อนเลยวันนี้ ดูแม่สาวน้อยยืนให้พ่อควานขัดถูให้นะคะ สงสัยนางคงร้อน
มา มาละมามา มา ไม่เคยได้ถูแปลงนานแล้วครับ
วันนี้พ่อควานก็เลยจัดหนักนะคะ ถูพ่อควาน
เฮ้ยมาอย่างมุนมามาละมา นี่ตัวมันเจ็บมามา มา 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 อันนี้ล้างอัดฉีดเลยอันนี้ขัดเงาด้วย มาแล้วมา มา มา เอา
มาเหยียบสายแล้วพ่อควาน
มาละมา เออมาโอ้ย เอา เอา มามานี่เลย มา มามามาตรงนู้นมันแฉะเยอะเยอะมานี่เลย
โอ้ยคุณพ่อควาน
โอ้มันเล่นรถแล้วมาละมามา
จะเอาขยะไปทิ้งเองเลย
มามา
จะเอาขยะไปทิ้งเองแล้วแม่สาวน้อย
เอามามา มาละมามาโอ้ย มา เยอะมา มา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  มาละมา มาเลยนี่มาเอามันดีมา
สับสนชื่อแล้วพ่อควาน
มาละมามาเยอะเยอะพอละ
ไปไปออกกำลังกาย
โอ้โห เอา มา
เฮ้ย ดูน้องวันดียังไม่อยากไปนะคะยังอยากเล่นน้ำอยู่นะคะ พาเล่นน้ำคลายร้อนคลายเครียดกันนะคะ ไปไหนอีกพ่อควาน
เดี๋ยวไปหาเล่นกับนู่นก่อน เนี่ย หาแม่หาน้อง
หาแม่หาน้องก่อนนะคะ
มันกินน้ำก่อน
หนูเมงจ๋า เดี๋ยวก็จะเป็น คิวของหนูเมงนะคะกับคุณแม่ลี่ จะไปอาบน้ำนะคะ พาพี่วันดีอาบก่อนนะคะ พี่วันดีไม่เล่นกับหนูเมงนะคะดูหนูเมงอยากเล่นกับคุณพี่นะคะ ถูถูวันดีถูถู ดูคุณแม่ดูน้องวันดีอยู่อ้อมกอดคุณแม่นะคะ เฮ้ย หนูเมงเหมือนจะติดพี่สาวนะคะ
กินอ้อยเร็วอันนี้เร็วกินอ้อยเร็ว
หนูเมงเหมือนจะติดพี่สาวนะคะเดินตามพี่เขาอยู่
มามา
พาพี่วันดีไปเดินกำลังกายก่อนนะหนูเมง เดี๋ยวหนูเมงก็จะได้เดินออกกำลังกายแล้ว
มามา
พาพี่วันดีออกกำลังกายก่อนนะคะ
มันยุ่งให้
น่าหุดลอยมั้ง
มันยุ่งไทย
พาน้องวันดีออกกำลังกายคลายเครียดกันนะคะ เนี่ยมีน้องวันดีมีแอบข้างทางนะคะ เฮ้ยน้องวันดีจ้า
กินยาแล้ว
ขโมยยาเขากินแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ย
น้องวันดีมีแอบข้างทางนะคะ โอ้กินใหญ่เลยพอควานพอควาน
มามามา
พอแล้วพอแล้วหนูพอแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะไปซื้อให้กินนะคะ ถึงแล้วนะคะ ที่อยู่ของหนูวันดีนะคะ ลมเย็นเลยนะคะในลมใหญ่ นี่ก็อาหารของนางนะคะ มีหญ้ามีอ้อย แล้วก็ต้นอะไรพ่อควานเนี่ย
ต้นไม้ครับมันเป็นสมุนไพรครับ ต้นไทร
มีอ้อยแล้วก็มีต้นภาษาสวยเขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะพ่อควาน กงฮงภาษาสวยเขาเรียกกงฮงนะคะนี่ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรนะคะ <laughs> แต่ภาษาสวยเขาเรียกว่ากงฮงนะคะ แม่ควานก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกต้นอะไรนะคะ <laughs> นี่นะคะ มีอ้อยมีต้นกุงฮงนะคะแล้วก็หญ้านะคะ หานกงนางนะคะ โอ้ยดูไล่เพื่อนนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่มาเยอะเลยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็เอาความน่ารักของน้องวันดีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอขอบคุณมากค่ะ
เอาละตาทำไม